Draco never lets you down.
สวัสดีค่ะ bunny Fearz เอง นี่ วันนี้มีอะไรมาให้ดู ปึกเนี้ยอยู่ในกระเป๋าเงินเฟียทั้งหมดเลย จะให้ดูนะว่าเฟียพกอะไรบ้าง อันดับแรกเลยบัตรนักศึกษา อืม ไม่ให้ดูหรอก ต่อไปเป็นบัตรประชาชน อืม แล้วก็เป็นบัตร เอ ที เอ็ม ที่เป็นเดบิตได้ด้วย แล้วก็เป็นบัตร ติ๊ง จากข้างบนรถ <laughs> แล้วก็บัตรวาร์ป มีบัตรที่เคยไปดูคอนเสิร์ตของ อืม Your Idol Iconic ด้วย แล้วก็มีตัวหนังที่เฟียเก็บไว้ไม่บอกหรอกว่าเรื่องอะไร มีบัตรเซเว่นด้วยเพิ่งสมัครเมื่อวานนี้เอง คีย์การ์ดเข้าห้อง แล้วก็บัตรของ จี เอ็น ซี Go Card <laughs> ขอดูบ้างนะว่าใช้อะไรกันในกระเป๋าสตางค์ มีบัตรอะไรกันบ้าง จริงๆมีเยอะกว่านี้แหละ แต่เอามาให้ดูแค่นี้ ไว้คราวหน้าจะเอามาให้ดูใหม่นะคะ นี่บ๊ายบาย